ปฐมธรรมหน้า 300 ดินน้ำไฟลมไม่อาจยั่งลงได้ในที่ไหน เกวัฏฏะ เรื่องเคยมีมาแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งในหมู่ภิกษุนี้เอง เกิดความสงสัยขึ้นในใจว่า มหาภูตสี่คือดินน้ำไฟลมเหล่านี้ ย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหนหนอ ดังนี้ ความว่าภิกษุรูปนั้นได้เข้าสมาธิ อันอาจนำไปสู่เทวโลก ได้นำเอาปัญหาข้อที่ตนสงสัยนั้นไปเที่ยวถามเทวดาพวกจาตุมหาราชิกา เมื่อไม่มีใครตอบได้ก็เลยไปถามเทวดาในชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นนั้นก็โยนไปให้ถามท้าวสักกะ ท้าวสุยามะ ท้าวสันติดุสิต ท้าวสุนิมิตะ ท้าวปรนิมิตะสวัตตี ถามเทพพวกพรหมกยิกา กระทั่งท้าวมหาพรหมในที่สุด ท้าวมหาพรหมพยายามหลีกเลี่ยงเบี่ยงบ่ายที่จะไม่ตอบอยู่พักหนึ่ง แล้วในที่สุดก็ได้สารภาพว่าพวกเทวดาทั้งหลายพากันคิดว่าท้าวมหาพรหมเองเป็นผู้รู้เห็นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่จริงไม่รู้ในปัญหาที่ว่ามหาทูตรูปจักดับไปในที่ไหนนั่นเลย มันเป็นความผิดของภิกษุนั่นเองที่ไม่ไปถาม ทูลถามพระผู้มีพระภาคในที่สุดก็ต้องย้อนกลับมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เกวัฏฏะ ภิกษุนั้นได้กลับมาอภิวาทเรานั่งณที่ควรแล้วถามเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาทูตสี่คือ ดินน้ำไฟลมเหล่านี้ย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหน ดังนี้ เกวัฏฏะ เมื่อเธอถามขึ้นอย่างนี้ เราได้กล่าวกับภิกษุนั้นว่า แน่ภิกษุ เรื่องเก่าแก่มีอยู่ว่า พวกค้าทางทะเลได้พานกสำหรับค้นหาฝั่งไปกับเรือค้าด้วย เมื่อเรือหลงทิศในทะเลและแลไม่เห็นฝั่ง พวกเขาปล่อยนกสำหรับค้นหาฝั่งนั้นไป นกนั้นบินไปทางทิศตะวันออกบ้าง ทิศใต้บ้าง ทิศตะวันตกบ้าง ทิศเหนือบ้าง ทิศเบื้องบนบ้าง ทิศน้อยๆบ้าง เมื่อมันเห็นฝั่งทางทิศใดแล้ว มันก็จะบินตรงไปยังทิศนั้น แต่ถ้าไม่เห็นก็จักบินกลับมาสู่เรือตามเดิม ภิกษุเช่นเดียวกับเธอนั่นแหละ ได้เที่ยวหาคำตอบของปัญหานี้มาจนจบทั่วกระทั่งถึงพรหมโลกแล้วในที่สุด ก็ยังต้องย้อนมาหาเราอีก ภิกษุในปัญหาของเธอนั้น เธอไม่ควรตั้งคำถามขึ้นว่ามหาทูตสี่คือดินน้ำไฟลมเหล่านี้ ย่อมดับสนิทไม่มีเศษเหลือในที่ไหนดังนี้เลย อันที่จริงเธอควรจะตั้งคำถามขึ้นอย่างนี้ว่า ดินน้ำไฟลมไม่ยั่งลงได้ในที่ไหน ความยาว ความสั้น ความเล็ก ความใหญ่ ความงาม ความไม่งาม ไม่หยั่งลงได้ในที่ไหน นามรูปย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือในที่ไหน ดังนี้ต่างหาก ภิกษุในปัญหานั้นคำตอบมีดังนี้ สิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์ ไม่มีที่สุด แต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้ โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นแหละ ดินน้ำไฟลมไม่หยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ ความยาว ความสั้น ความเล็ก ความใหญ่ ความงาม ความไม่งาม ไม่หยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ นามรูปย่อมดับสนิท ไม่มีเศษเหลือ นามรูปดับสนิทในสิ่งนี้ เพราะการดับสนิทของวิญญาณดังนี้